นะครับ ก็ผ่านมาเจอร้านของเฮียอ้วนนะครับ เฮียอ้วนซาวนะครับผม เป็นลำโพงแนว บลูทูธ <laughs> เดี๋ยวเดินโน่นเฮีย เดี๋ยวเดินตลาดวันนี้เดินตลาด แล้วถ่ายตรงนี้นิดนึง นะครับ แดดร่มลมตกนะครับ อยู่ร้านเฮียอ้วนนะครับ เครื่องเสียง ดี เอ วาย นะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเป็นเครื่องเสียง ดี เอ วาย นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขึ้นไปสำรวจภูมันตาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปดูที่ด้วย
สนใจก็ติดต่อเฮียอ้วนนะครับผม อยู่ตลาด กลางบางแก้วเข้าไปวันอาทิตย์นะครับ ตลาดตอนเช้าวัน อาทิตย์อยู่ตอนเช้าอยู่ตลาด กำแพงแสนนครปฐมนะครับ วันพุธอยู่ ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ
เอาเพื่อพี่ไปต่อไปบอกต่อ
พอดีจะได้ไปไปเปิดสวนทุเรียนเพื่อนด้วย
ราคามันไม่ไปใช้
นี่พี่ไปจันนี่อย่าบอกราคานี้นะ
ตายเลยตาย
ไม่บอก
ที่จันผมขายไม่ต่ำกว่า
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่จันอยู่อยู่ อยู่ไว้เพื่อนผมอยู่อยู่ตรงไอ้ ผมกระทิงไงอยู่ช่วยสวนปูอยู่แถว
อ๋อ
แถวเดียวกันไอ้นั่นแหละ
พุทธภูขยายมาแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าของของเพื่อนเขาสัญญาดีแล้ว
ได้พี่ตั๊กเนี่ย เข้ามาแล้วเนี่ย
เฮียเขายกไปแล้ว ขายดีนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราเดินด้านในนะครับเดี๋ยวเขาย้อนมาอีกรอบหนึ่งนะ ร้านเฮียอ้วนนะครับขายเครื่องเสียงแนวลำโพงบลูทูธ ดี ไอ วาย นะครับลำโพงประเภทนี้ก็เยอะนะครับหลายร้านนะครับท่านผู้ชมผมเคยนำเสนอไปเยอะ นะครับท่านท่านผู้ชมอยากได้แบบแนว แบบนี้หรือว่า ลำโพง ดี ไอ วาย นี่ก็เช็คดูดีๆนะครับบางเจ้าก็เสียงไม่ดีนะ เสียงดีเสียงไม่ดีหรือว่าอยากได้ของบริษัทก็มีนะครับ เนี่ยตลาดนี้มันก็คึกคักนะของกินเยอะนะฝั่งโน้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไป รอบๆมาทางนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ว่าเดินให้มันรอบก่อนรอบหนึ่ง เนี่ยของกินเยอะเลย อยู่ตรงกลางก็มีนะครับของกินนะ อาหารของกินกับข้าวนี่เยอะเลยนะครับฝั่งนู้นนะ เนี่ยบรรยากาศกำลังคึกคักแล้วครับประมาณห้าโมงกว่าๆทำไมชอบหมุนตามไปอย่างนี้วะ เนี่ยครับ เสื้อตัวละห้าบาท คู่ละสองร้อย ก็เป็นมือสองนะครับอันนี้ อันนั้นก็เป็น ส่วนของ เอ่อเครื่องมือช่างนะครับส่วนนี้ วันนี้ก็เดินมาส่วนนี้ก่อนนะครับจริงๆแล้วส่วนมากคุณจะเข้าทางด้านหน้านะ เข้าทางด้านหน้าแล้วก็ แล้วก็ออกด้านข้างนะครับแต่วันนี้ออก มาด้านข้างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไป ด้านหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้มาด้านข้างก่อนนะครับ ถ่ายบรรยากาศด้านในก่อนเพราะว่าบางทีด้านในนี้ไม่ค่อยได้มาถ่ายนะ คือตรงกลางมันจะเป็นเสื้อผ้านะครับ เป็นเสื้อผ้ามือสอง เดี๋ยวผมเดินอ้อมมาทางนี้แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชม ยี่สิบบาทนะ คือเสื้อสิบบาทยี่สิบบาทอยู่ตรงกลางนะครับ
ก็คือเหมือนแบบว่าให้มีหาแล้วถ้าไม่หาไม่เจอ
ถ่ายบรรยากาศคนแล้วกันนะครับวันนี้ เดินกันให้ควักเลย โอ้ยเนาะ ทำไมมันหมุนตามอย่างนี้ล่ะครับ จะบิดมาทางนี้หมุนไปทางนั้น เนี่ยเครื่องเสียงแนวลำโพง ชุดมินิคอมโปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปรีวิวเครื่องเสียงมือสองญี่ปุ่นนะ อยู่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาทางนี้ก่อนนะครับ มันก็มีหลายเจ้านะ อืมลำโพง ดี ไอ วาย นี่เยอะเลย ผมก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมมาที่ ตลาดนัดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ อาจจะไม่ได้เดินทุกส่วนนะ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝั่งนี้ ก็เป็นอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาประมูลมานะครับ
เดี๋ยวโบจะขึ้นไปอยู่บ้านแม่ ประมาณอาทิตย์นึง และโสดเลยทีนี้สัมภาษณ์งาน
ไปเดินไปฝั่งโน้นนะครับอยากได้ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับมือสองนะ ก็มาเดินดูได้นะครับที่นี่ก็เยอะนะตลาดกลางบางแก้วก็เยอะนะครับ เยอะเลย ฝั่งนี้ด้วยนะครับผมไม่ค่อย smooth กับเครื่องถ่ายคลิปผมเลยนะท่านผู้ชมมัน กึกกึกกักกักไงไม่รู้ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝั่งนี้นะครับ มีอยู่ <coughs> อะไรรถมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ไม่กี่ร้านนะแต่ว่าก็ค่อนข้างเยอะ นะครับเนี่ย มีทุกส่วนของมอเตอร์ไซค์เลยมั้งเนี่ย เนี่ยถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็น เสื้อนะครับตัวละยี่สิบบาทนะฝั่งนี้นะครับ เสื้อผ้าตัวละยี่สิบบาทนะครับฝั่งนี้สิบบาทก็มีนะ ห้าบาทก็มีนะครับโอ้ยโทรศัพท์ ทำไมต้องหมุนไปอย่างนี้วะ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปเราเดินไป ตรง ด้านหน้านะครับท่านผู้ชม ผมก็จะเดินอ้อมๆมาอีกรอบหนึ่งนะ วันนี้เดินไวหน่อยนะเพราะว่า มันมืดแล้ว <laughs> เนี่ยเสื้อตัวละสิบบาทก็มีนะ ผมเคย มานำเสนอบ่อยนะครับสิบบาทนะครับเนี่ย มีเงินสิบบาทก็มีเสื้อใส่ได้นะครับ เนี่ยส่วนนี้คือตัวละ สิบบาทนะครับท่านผู้ชม เนี่ย เสื้อตัวละสิบบาทนะครับ ใครว่าสิบบาทไม่มีอยู่จริงนะเนี่ยสิบบาทนะครับท่านผู้ชม เสื้อตัวละสิบบาทนะครับ มันก็จะเป็นเสื้อเล็กๆอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่เราเลือกนะ เขาก็จะใส่ไม้แขวนไว้ให้เราเลือกไง เนี่ยสิบบาท สิบบาททั้งนั้นเลยนะครับ กางเกงยีนก็สิบบาทนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ อ่า มีรายได้ไม่มากนะอยากได้เสื้อผ้า ไปใส่เล่นใส่ทำงานอยู่ที่บ้านนะตัวละสิบบาทนะ ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับก็สมราคาสิบบาทนั่นแหละนะ นะครับ เดี๋ยวเราไปเดิน ฝั่งด้านนอกกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ ฝั่งนี้ก็เป็นกระเป๋า นั่นนะครับฝั่งด้านใน ฝั่งด้านในก็จะเป็นของของกินนะอาหารของกินนี่เยอะเลยของอร่อยเยอะมากที่เนี่ย ผมไม่ได้ทำคลิปสั้นสักคลิปเลยวันนี้ ครับก็อยากให้ถ่ายหน้าเขานะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราต่อกันอีกคลิปที่สามนะครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงคลิป สุดท้ายแล้วเดี๋ยวค่อยดูคลิปที่สามนะครับท่านผู้ชม
ชาร์จเริ่มต้นหนึ่งร้อยพี่ธรรมดา
ผมเวียนหัวกับกล้องผมขออภัยด้วยนะครับ มันไม่ค่อย smooth เลย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับตอนนี้น่าจะประมาณเกือบหกโมงแล้วล่ะ คนเดินเยอะเลยขออภัยนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายของ ของของเก่าเท่าไหร่ พามาเดินเที่ยวตลาดแล้วกันนะครับ เนี่ยเสื้อตัวละสิบบาทฝั่งนี้ก็มีนะ เดี๋ยวไปดูนิดนึง ถ่ายไปกี่นาทีแล้วสิบเอ็ดนาทีนะครับ เนี่ยนะครับสิบบาทนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อตัวละสิบบาท มีทั้งกางเกงเด็กกางเกงผู้ใหญ่นะเสื้อ เชิ้ตเสื้อใส่ทำงานนะครับสิบบาท นะ ตัวละสิบบาทนะครับท่านผู้ชมส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นสิบบาททั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งโน้นด้วย นะครับ หลายตลาดก็จะเรียกลูกค้าด้วยการนำเสื้อประมาณประเภทนี้นะครับคือ ตอนแรกผมเข้าใจว่าอยู่แถวๆนี้จะเยอะอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์เยอะที่อื่นก็เยอะนะครับท่านผู้ชมตัวละสิบบาทเนี่ย นะครับเยอะมากนะหลายตลาดนะครับ ก็มีเลือกทั่วไปนะครับผม โอเคครับ